อ่าก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยผมวันนี้ก็พบกับผมบอล BONMECOM2 นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องลูกค้านะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องที่ลูกค้าสั่งประกอบนะครับเรากำลังอ่าเตรียมการจะส่งนะครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเอาไปแพ็คจะส่งแต่เราเอามารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูกันก่อนนะครับผมกับในราคาตัวนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับกับเคสตัวนี้ ซี พี ยู อะไรอะไรยังไงนะครับผมเรามาเริ่มจาก ซี พี ยู เลยนะไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเริ่มจาก ซี พี ยู เลยนะครับตัวนี้ใช้เป็น Ryzen เจ็ด สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับผมใส่อยู่ในเมนบอร์ด บี สี่ห้าศูนย์ เอ็ม เอ็ม เอส ไอ Mortar นะครับผมแรมตัวนี้ใช้เป็น สิบหก กิก ดี ดี อาร์ สี่ บัส สองหกหกหก นะครับ การ์ดจอตัวนี้เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จิกตัวนี้เป็นมือสองนะครับประกันร้านสามเดือนนะครับผม ใช้ เอ เอส ดี เป็น เอ็ม ดอท ทู สองห้าศูนย์ นะครับ เอ็ม ดอท ทู สองห้าศูนย์ เอ็น วี เอ็ม อี นะครับพ่วงด้วย เอ เอส ดี สี่ร้อยแปดสิบ จิก SATA นะครับเพื่อเพิ่มความจุของเครื่องนะครับผมใช้ power supply ตัวนี้เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับใส่อยู่ในเคส Tsunami นะครับ ที แปดศูนย์หนึ่ง นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเคสที่เรียบๆนะครับสวยแบบเรียบๆตัวนี้ผมก็ชอบนะก็คือมันแบบเรียบหรูดูแพงนะครับไม่ได้อลังการมากนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบเคสอลังการนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับร้านเรามีเคสให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ กว่าแบบด้วยกันนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นสเปคที่ค่อนข้างสูงนะครับก็คือเป็น Ryzen เจ็ด สามเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับสามารถใช้ในงานตัดต่อวิดีโออะไรพวกนี้ได้สบายเลยนะครับ stream เกมตัดต่อออกแบบเขียนแบบ ทรี ดี ได้หมดเลยตัวนี้นะครับสำหรับ Ryzen เจ็ด สามเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับผมหรือลูกค้าท่านใดนะครับที่บอกงบน้อยไม่ได้งบแบบ สามหมื่น สี่หมื่น แบบนี้นะครับผมก็สามารถจัดตามงบที่ลูกค้าต้องการได้นะครับผมทางร้านเริ่มต้นเพียงอ ของใหม่เครื่องอย่างเดียวเนี่ยราคา เก้าพันเก้าร้อย ก็มีให้ลูกค้าได้เลือกนะครับหมื่นกว่าบาท สองหมื่น กว่าบาทนะครับเราสามารถจัดสเปคตามงบของลูกค้าได้นะครับผมเดี๋ยวตัวนี้เราจะมาถ่ายให้ดูภายในเครื่องกันใกล้ๆนะครับผมว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมตัวนี้ลืมบอกไปตัวนี้มีชุดน้ำปิดด้วยนะครับใส่ชุดน้ำปิดสองตอนของซึนามินะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยภายในนะครับผม อ่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับภายในเครื่องตัวนี้นะครับชอบไม่ชอบยังไงนะครับผมสามารถเปลี่ยนเคสได้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมก็ตัวนี้ในงบ สามหมื่นเก้าพัน ตัวนี้เป็น Ryzen เจ็ด เป็น เอ เอ็ม ดี นะถ้าใครไม่ชอบ เอ เอ็ม ดี นะครับก็จะแนะนำเป็น ไอ เจ็ด Gen สิบ ก็ได้นะครับสองตัวนี้ก็คือ Ryzen เจ็ด สามเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเทียบพอๆกับ เอ เอ็ม ดี ก็คือเป็น ไอ เจ็ด Gen สิบ หรือ ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับผมแต่ตอนนี้ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ เอฟ นะครับของขาดตลาดตอนนี้ก็จะมีเป็น ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ เค เอฟ นะครับผมซึ่งราคาอาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะครับก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้สำหรับใครที่สาย Intel นะครับก็มีให้ลูกค้าเลือกนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ รีวิวเครื่องลูกค้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการแพ็คจะส่งแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับผมก็ลากันไปก่อนสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ
Summer.